สวัสดีค่ะ วันนี้เสนอเมนูขนุนลอยแก้ว มาเตรียมทำกันเลยจ้า ตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าและน้ำตาลค่ะ จากนั้นใส่เกลือและใบเตย คนให้ส่วนผสมละลายเลยนะคะ ไม่ต้องเดือดมากใส่ขนุนค่ะ ชิมรสตามชอบปิดเตา ตักใส่กล่องแก้วปิดฝาและนำเข้าตู้เย็น 2 ชั่วโมงค่ะ เย็นแล้วมาจัดทานกันค่ะ กลิ่นหอมหวานละมุนคลายร้อนเย็นสดชื่นค่ะ ทำทานกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ